สวัสดีครับพี่ๆเพื่อน FC ทุกท่านครับผมวันนี้ผมจะมา พาให้พี่มาดูที่ FC ส่งเข้ามาอีกแล้วนะครับ ที่ เดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้จะเกี่ยวกับโรตารี่นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้อธิบายแล้วก็พา พี่เขาซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งโรตารี่ใหม่หมดแล้วครับ ตัวนี้วิดีโอหายอีกแล้วครับ
ไปดูของฉัน
วิดีโอหาย เหลือแค่รูปภาพ ตัวที่พี่เขาตั้งโรตารี่นะครับแบบนี้ ซึ่งตอนเดี๋ยวผมก็ได้ทำการเก็บวิดีโอไว้นะผมกันหาย ส่งไปอีกเจ้าหนึ่ง ลองดูตัวนี้ก่อน
เสียงแรงไหม
เสียงตอนนั้นผมกดเข้าไปฟังผมใส่หูฟังอยู่โอ้โหเสียงดังมากเลยตัวนี้ เย็บไม่ได้มันไม่ติด ไม่ติดก็คือเสียงดังมากเลย ลอง ฟังตัวนี้อีก เสียงดัง ก็คือสรุปแล้วก็คือตั้งโรตารี่ผิดนะครับ สังเกตดูว่า พี่ก็ตั้งโรตารี่แบบไหน ที่ผมบอกพี่เพื่อนๆนี่เห็นไหม ตั้งโรตารี่แบบว่า ปึ๊บ ที่ผมบอกว่าให้ติดต่อทางไลน์หรือว่าส่งคลิปวิดีโอมาก็เฉพาะจะเป็นแบบนี้ครับผมก็จะได้มาดูปัญหาแต่ละอย่างแต่ละอย่างไม่เหมือนกันผมก็จะมา
ขอดูตัวนี้อีกที
หาวิธีแก้ไขให้ เย็บไม่ติด คือเกี่ยวกับตั้งโรตารี่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแล้วก็สาธิตให้ดูอีกทีนะครับซึ่งคลิปวิธีตั้งโรตารี่นี่ผมก็ได้ลงไว้หลายคลิปแล้วนะครับ
เอาออกให้สุดเลย เวลาถ่ายแล้วมันไม่เห็น
จะไม่ตั้งอันนี้หรอกแต่ว่าผมจะ อธิบายสาธิตให้ดูเฉยๆ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ได้ทำไว้หลายคลิปแล้ว ฝุ่นเนี่ยก็เก็บออก นี่นะครับวิธีตั้งก็คือ ให้หมุนเข็ม ลงเนี่ยตอนเข็มกำลังจะขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ย หมุนเข็มลงก่อนนะครับหมุนลงหมุนลงสุดแล้วเข็มลงสุดแล้วตอนเข็มจะขึ้นแบบนี้ เห็นไหมครับตอนเสาเข็มขยับจะกำลังจะขึ้น เห็นไหม หมุนลงเนี่ยเสาเข็มกำลังจะขึ้นแบบนี้ ซึบแบบนี้ คือแบบนี้ครับ ทีนี้เราหมุนเข็มลงมาแล้วใช่ไหมครับ เห็นชัดไหมเนี่ยหมุนเข็มลงมา ตอนเข็มกำลังจะขึ้น ให้เอาโรตารีเนี่ย ปลายโรตารี ตอนเข็มกำลังจะขึ้นให้ปลายโรตารีนี้เข้าไปใส่ ชัดไหม ให้เอาปลายโรตารีนี้ไปใส่ ให้มันเลยรูเข็ม เนี่ยแบบนี้ แต่ถ้าเข็ม ซึ่งคลิปที่ผมให้ดู ก่อนหน้านี้ก็คือเข็มลง เนี่ยเอาปลายโรตารีไปใส่มันไม่ถูกมันจะเสียงดังแบบนั้น เผลอๆทำให้เข็มหัก เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ให้พี่ดูอีกทีเนาะได้เห็นชัดเจน ถอดฟันนี้ออกไปเลย ถ้าตั้งไม่ถูกมันก็จะเสียงดังแบบนั้นเข็มหักแล้วก็เย็บไม่ติด ซึ่งในคลิปของพี่คนนั้นก็ผมก็อธิบายไปแล้วแล้วก็สอนวิธีตั้งโรตารี ให้เรียบร้อยแล้วก็คือเย็บได้นะครับตอนนี้ นี่แบบนี้นะครับ สังเกตดูว่าเสาเข็ม กำลังจะขึ้นเห็นไหมขึ้นมาแล้วหมุนมาแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยกำลังจะขึ้นแบบนี้ ให้เอาปลายโรตารีนี้ไปใส่เลยครับ นี่ปลายโรตารีแหลมๆเนี่ย เห็นไหมครับ ก็คือจะขันน็อต2ตัวนี้ เนี่ยขันน็อตออกด้วย ขันออกมาแล้วก็หมุนเข้าไปคืนให้มันเนืดๆไว้อย่าให้มันหลวมถ้าหลวมเนี่ยมันจะ เวลาเราตั้งเนี่ยมันจะหลุดไปเลยจะเคลื่อน นี่เห็นไหมหมุนเข็มลงเข็มลง แบบนี้ แต่ถ้าเอา โรตารี่ไปใส่แบบนี้ เนี่ยเข็มลงใช่ไหมครับตอนเข็มลง ถ้าเข็มลงเนี่ยนี้เราจะเอาโรตารี่ไปใส่นี่มันไม่ถูกครับ แบบนี้ เนี่ยจะเบียดแบบนี้เห็นไหม เบียด เนี่ยเสียงดังแบบนี้เลย เวลามันขึ้น มันจะเบียดกับ โรตารี่นี่เข็มกับโรตารี่เห็นไหมครับตัวนี้ เนี่ยเสียงดังแบบนี้เลย แต่ถ้าเราตั้งให้ถูกต้องก็คือ เข็มลงปุ๊บ กำลังเข็มกำลังจะขึ้นใช่ไหม อันนี้เราจับไว้ก่อนปลายโรตารี่เนี่ยจับไว้ไม่ให้มันหมุน คันออกอีก นี่เราจับไว้ก่อนเลย จับโรตารี่ไว้ ข้างล่างจับไว้แล้วก็หมุนเข็ม เนี่ยเข็มกำลังจะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ ให้เอาปลายโรตารี่นี้ไปใส่ไปเลยหมุนเข้าไปนี้แบบนี้แบบนี้ ถ้ามันชิดเกินก็ขยับเข้าออกได้ เนี่ยเข็มกำลังจะขึ้นแบบนี้ให้เอาปลายโรตารี่น้ำแหลมเนี้ย มีปลายน้ำแหลมของตัวนี้ ไปชิดกับเข็มเลยครับให้มันเลยรูเข็มขึ้นไปข้างบน เนี่ยแบบนี้เข็มกำลังจะขึ้นปุ๊บนี่เอาปลายโรตารี่ไปใส่กับเข็ม ตั้งแบบนี้เลยครับเนี่ย แบบนี้นะครับ อันนี้ผมเปิดแฟลชแล้วนะครับเมื่อกี้ลืมเปิดแฟลชนะครับแสงไม่มีทีนี้เปิดแฟลชนะ จากนั้นให้เนี่ยเอาปลายโรตารี่ไปใส่กับ เข็ม ซึ่งอย่าให้มันชิดเข็มขึ้นไปได้จะขาดเข็มจะหักเอาห่างออกมาประมาณ เส้นได้ผ่านเนี่ย หรือว่ารอย เส้นปากกาเนี่ยครับ เนี่ยแบบนี้เลยรูเข็มขึ้นไปแล้วก็เอาปลายโรตารี่ไปใส่ แล้วก็ล็อกไว้ทีนี้ แล้วก็ล็อกไว้อย่าให้มันขยับ ล็อกไว้เลย เห็นไหมครับปึ๊บเสาเข็มกำลังจะขึ้น เสาเข็มกำลังจะขึ้นโรตารีก็ไปถึงเข็มพอดีเห็นไหมครับ ปลายโรตารีก็ไปถึงเข็ม เข็มกำลังจะขึ้นปลายโรตารีก็ไปถึงเข็มเลยรูเข็มห่างจากเข็มมานิดนึงใช้ได้เลยทีนี้ แล้วก็ล็อกไว้เลยครับ ถ้าเราตั้งปลายโรตารีต่ำจากรูเข็ม แบบนี้นะครับ ต่ำจากรูเข็มหรือว่าพอดีกับรูเข็มอันนี้มันจะเกิดปัญหาด้ายงอก หรือด้ายไม่ติด ให้เราตั้งขึ้นมาแบบนี้ให้เลยรูเข็มแบบนี้เนี่ยขนาดนี้พอดีเลยเนี่ย แบบนี้ ตอนเข็มกำลังจะขึ้นแบบนี้ให้เราเอาปลายโรตารีนี้ไปใส่ แฟลชหายอีกแล้วครับ แบบนี้นะครับเนี่ยพอดีเลยครับแบบนี้แล้วก็มันหมุนแบบนี้ เนี่ยพอดีเลย เนี่ยครับ จากนั้นก็เอาฟันใส่เหมือนเดิม แสงก็มีอยู่นะแต่ว่าทำไมมันวูบไปเนาะ เป็นเพราะอะไรเนี่ยต้องหาวิธีแก้ไขใหม่ซะแล้ว พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนรู้ก็ อธิบายให้ผม ฟังได้นะครับเรื่องคลิปวิดีโอถ่ายอยู่ดีๆแล้วก็ แสงมันจะหลับวูบไปนะครับทั้งๆที่ผมก็เปิดแฟลชอยู่ เปิดแสงอยู่แต่ว่าแสงหายถ่ายดีๆก็แสงหายเป็นเพราะเวลาหน้าจอหรือเปล่าครับ ตัวนี้ ก็สำคัญนะครับเวลาตั้งฟันเนี่ย ตั้งฟันนี่เขาจะเบียด ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ได้นะครับ จะเกิดปัญหาด้ายงอก เผลอๆงอกแบบยาวเลยนะครับ
เวลาตั้งโรตารี่ก็ต้องมาตั้งฟันใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับถ้าถอดแล้วก็ต้องตั้งใหม่ เวลาเราจะตั้งฟันเราต้อง ใส่แป้นให้มันครบก่อน ต้องเอาน็อตแป้นใส่ก่อน ถึงจะรู้ว่าเราจะตั้งให้มันตรงไหมต้อง ใส่แป้นก่อน ขันแน่นๆก่อน ฟันเรายังไม่ขันน็อตนะครับ นะน็อตมันยังเรายังไม่ขัน สามารถขยับได้อยู่ ให้มันอยู่ตรงกลางระหว่าง ซอกฟันแบบนี้นะครับ นี่แหละแสง เนี่ยขยับไปได้ ให้มันอยู่ตรงกลางเวลา มันขึ้นมันลงมันจะได้ไม่เบียดกัน นิดเดียวก็ได้ขาดนะเนี่ยถ้ามันอืดๆเนี่ยมันเย็บไม่ไปเนี่ย ดูดีๆส้นนี้กับส้นนี้ หัวท้าย ให้มันห่าง ให้มันอยู่ตรงกลางให้มันมีซองมี ช่องว่างระหว่างเนี้ย ระหว่างฟันกับแป้นเนี่ย จากนั้นก็ล็อกไว้เลยครับ เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนท่านไหนมีปัญหาก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าส่ง ID Line มาส่งไลน์มา ID Line ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม